เธออยู่ที่ไหนในรัตติกาลมืดมน เพรียหาด้วยความระทม พร่ำเพ้อด้วยความตรอมตรม กับการรอรักกลับมา กี่คืนกี่วันที่ฉันกล้ำกลืนน้ำตา ก่อนนั้นมีเธอดูแล ก่อนนั้นมีที่พึ่งพา แสนจะอ่อนล้าเมื่อไม่มีเธอ จะปล่อยให้ฉันเจ็บถึงเมื่อไรเธอจะหวนมา ฉันยังยึดมั่นสัญญาว่าเธอจะมา
เฮ้ย ข้าขอบใจเองมากนะเว้ย แต่ข้าไม่ได้เองอ่ะ ข้าคงตายไปแล้ว ไอ้มาก อะ ข้ามีของ เพื่อจะมาให้เองว่ะ
จริงๆแล้วนะเว้ย ชื่อของข้าออกเสียงว่า มาร์ค
มอก
หม
มอก
มอก
อะไรมันวะ ชื่อมันเรียกยากว่ะ
แล้วคนที่เรียกว่ามาร์คอะมีคนเดียวคือแดด
แต่แต่
ตอนนี้เขากลับไปที่ United States of America ไปกับมิสซิสซิลี กับพวกหมอนวดแผนโบราณแถวพัทยาสองสามคน
เฮ้ยหมอฝรั่งปะวะ
มาเล่นกันเถอะ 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 มาเล่นกันเถอะ
ไอ้ฟินมันสมองไปแล้ว
มาเล่นกันเถอะ
ตั้งแต่ไปออกรบคราวที่แล้ว ฟิน
เล่นกันเถอะ
เอาไอแพดมาจากไหนวะเนี่ย
มาเล่นกันเถอะ
ฟิน
มาเล่นกันเถอะ
ไปแล้ว นะ เขากลับมาแล้ว นะ ออกมาหาข้าหน่อยสิ นะ นี่นี่เมียข้า นาค เมียสุดที่รักของเขา เขาคิดถึงตัวเองที่สุดเลยนะ นาคเนี่ยเขาอยู่ที่นู่นนะ รักชาติยังไม่เท่ารักตัวเองเลยนะ
เพื่อนกับฝูงนะ
จำได้ไหม จำได้สิจ้า เฮ้ยน่ารักที่สุดเลย
ตัวเอง
เอาพวกเอง ชักช้าอยู่ใหญ่ เดินมามาเหนื่อยๆขึ้นมาบนบ้านบนเรือนกินน้ำกินท่าเดี๋ยวข้าจะให้ไอ้นาคเมียของข้าทำกับข้าวกับปลาให้กิน
เอาเฮ้ย
มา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 เร็ว
มึงรออะไรกันวะขึ้นไปดิ
ไอ้เต๋อไอ้ฟิน้
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเอา พวกแก ไม่กินกันหรือไงเนี่ยออกจะอร่อย เอาเถอะเอาเถอะอาหารเนี่ยอาหารคนชั้นสูงเลยนะเว้ย
อะไรวะ
ผัดผักบนตึกใบหยก สูงมาล่ะเอาไอ้เสือก ของโปรดแกนี่
ไอ้ฟิน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้
อร่อยนะเว้ย
ไอ้เฟนของโปรดมึงนี่
ใช่ใช่ใช่
มึงกินดิ
เอาของโปรดไอ้ฟินเอาเลยฟินเอา
เอาดิ เสียมารยาทเลย
กูอีกแล้วเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ลองเลยลองเลยเคี้ยวเข้าไป เป็นไงวะ เป็นไงล่ะมาบอกแล้วว่าเมียข้าทำอร่อยเออเอาไอ้เสือก ตาแกบ้าง เอาเร็วดิไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวข้าเลือกให้เองดีกว่า ชิ้นไหนว่าอร่อยสุด นี่ ตัวนี้เลย นี่แกอย่ากินชิ้นเล็กนะเว้ยชิ้นนี้ต้องกินเต็มคำเอาเร็วไอ้เสือกเอา เดี๋ยวก่อน ข้าว่ามันยังขาดเปรี้ยวว่ะเสือกว่ะ ตัวเอง ของอยากได้มะนาวอ่ะอยากได้เปรี้ยวๆ
ได้สิจ๊ะ
เสือก
ตัวเอง มาแล้วจ้า มะ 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 ม่วง
ตัวเองเอามะม่วงมาทำไมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนกิน เอามายำแล้วกัน เอาไอ้เฝอเฝอมาไป
เดี๋ยวเขาไปเอาใหม่ให้นะจ๊ะ
อ่าเอามะนาวนะ
จ้า
ไม่เป็นไรเขาให้อภัยตัวเองได้
ตัวเองมาแล้วจ้า
อย่าบอกนะว่ามะมะยม
มะนาว
เอ้ ยลูกใหญ่ด้วยมาเลยเสือก ได้กินแล้วเปรี้ยวๆเออ เดี๋ยวข้าให้เมียข้า บีบมะนาวโชว์ดีกว่า <laughs> เพลง บีบมะนาวให้เพื่อนเขาดูหน่อยสินะ
ได้สิจ๊ะ
โอ้ดู เฮ้ย เฮ้ย มันไงล่ะฤาษีบทยา
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
เอาไอ้เออ
เอาไอ้เหรอรอกูด้วยดิ
เอาไอ้เครื่อง
เอา มันวิ่งไม่ได้กูไปอัมพุตอนเลยดิวะเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยรอด้วย
เป็นไรของมันวะเนี่ย ท่านี้กว่าจะเรียนมานะเนี่ยนาลีบทยา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นอย่างนี้กูเห็นแล้วเหรอ
เฮ้ย จะฮิปฮอปกันทำไมเนี่ยหอบกันไม่ฮิปฮอปเลยพวกแกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมวะ เขาบอกแล้วด้วยถ้ามองลอดใต้หว่างขา จะเห็นผีจะเห็นผีจะเห็นผี
มองลอดใต้หว่างขาแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เสือกไอ้ปิ่นไอ้เอ๋อ วิ่งลงจากบ้านข้าทำไม
มาร์ค
ชื่อมาร์คเว้ย
เมื่อ มา
มาร์คเออ เป็นอะไรของแกไอ้เสือก
มึงถามตามกู เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม
นาค นาค นาคเป็นผี พี่เป็นคน เราอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกนาค
ฉันก็แค่อยากอยู่กับคนที่ฉันรัก แล้วพวกพี่จะมาเกี่ยวทำไม
มากหลบไป
ไอ้เออ แกจะทำอะไรของแกวะ
มันต้องเจอข้าวสารเสก โอมจะเป่าคาถามหาระรวย
ชัวปับ
ดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์
ชัวปับ
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ชัวปับ
ทั้งนางเอกลิเก
ชัวปับ
ทั้งแม่ค้าหาเปร
ชัวปับ
ทั้งที่อยู่โรงงานเย้ย
ชัวปั
เฮ้ย
เฮ้ย เหรอภาษา
เสียใจจ้ะ ยอดรักสลักใจผัวฉันเอง
น่า
พี่มาก
เอง
พี่มาก
มากถอยไป
มา
มันต้องเจอน้ำมนต์ของอาจารย์เอ๋อน้ำมนต์
อย่านะ
โอ้ย
อย่านะ
นาค
อย่า อย่า
เฮ้ย
อ่ะ มีอีกไหม
เฮ้ย
อร่อยดีนะ
น่า
พี่มาก
เฮ้ย
อ้า
นาค นาค นาคนาคนาคแกกลัวพระเหรอ
ฉันไม่ได้กลัวพระ
เป็นไรอ่ะ
ฉันคอแข็ง
เฮ้ย
คอเคล็ดนะครับนะคอเคล็ดอย่างนี้นะครับต้องสี่นอครับนอที่หนึ่งครับนิ่งครับขยับเอาไว้นะครับอย่าไปไหนนะครับนอที่สองคือนาบครับใช้ความร้อนนะครับมาประคบไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับนอที่สามคือนวดครับบีบเบาๆตรงเส้นที่มันตึงเนี่ยนะครับบีบเบาๆนะครับทำ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับทำอย่างนี้ซ้ำสัก สามสี่ รอบนะครับและนอที่สี่คือนวดอย่างนิ่มนวลนะครับ ดีขึ้นไหมครับดีขึ้นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันหายดีแล้ว
โอ้ดีจังเลยอย่างนี้อย่าไปหลอกใครเขาแล้วนะครับ
ฉันจะเอาพวกแกไปอยู่ด้วย หมอลืมอีกนอหนึ่งหรือเปล่าจ๊ะ
นอ นอนออะไรครับ
นอนะ